สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะ พาเขาคุกเขาปลาหาเห็ดเปลี่ยนไม้ใหม่ค่ะพี่น้องมื้อนี้มาไกลก็บ่ไกลปานใดดอกบ้านเปื่อยคู่สอดศรีสะเกษค่ะ มาเห็นดอกแรก
ฮะ สวัสดีครับ สวัสดี FC และแฟนคลับทุกท่านครับผม
เบิ่งเกิดน้ำกงใหม่ ขานกยูงบ่
เห็ดเพิง
โอ้ยเบิ่ง
นกยุงเห็ดเพิงศาสตร์ แม่นบ่
นกยูงคือสาดบุนี่
นี่ดอกแรกแหกหมานครับ วันนี้เจอกันที่บ้านป่าบ้านเปือยคูซอดอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับผม
ประจำวันที่18
แม่นครับวันจันทร์ที่ 18 กรกฎาค
กรกฎา คม 65
ม 65ครับผมไปลุยกันครับพี่น้อง
เสียมบ่เอามาค่ะพี่น้องพอสองเห็ด เห็ดปลูกไฟ
<laughs> เอาแล้วครับพี่น้อง
ไฟเห็ดปลวกฟาง
เอา
สิ่งที่ตามหา
เห็ดปวกไฟเห็ดปวกฟันหรือเห็ดปวกแดงครับผม เอา นี่แหละครับสิ่งที่ตามหา
เขาว่ามันเลิกเลิกบ้านไหน
แมนเอาลองมึงกันนะ
ลองมันก่อน
ก็สิประมาณซ้ำกันกับโพนทรายแหละครับเพราะว่าดินเพิ่นนี่ เป็นคือกันเลยดินทรายครับ เอา ย่างได้สักพักนึงครับเพิ่งเขามาจากอันรถนี่แหละ เพิ่งเขาป้าครับเอา ก็เริ่มมันแล้ว
ไปเรื่อยๆ หมูบ่ใหญ่ดอกผุนยังมีอีกอยู่
เอา แมนมีอยู่ครับพี่น้องเอา ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เคลียร์พื้นที่ไว้เลย
ๆแมนเคลียร์พื้นที่ไปแน่อยู่เพราะว่า
เห็น
อุ้ยอย่าเฝ้า
แล้วก็อันนี้เลย
เอา
เห็นแล้วก็เคลียร์เลย
นี่มือนี้เตรียมพร้อมครับ
วิ
อุ้ย
บอมันเป็นแบบ มันผุๆเนี่ย
นะ โอ้ยนั่นล่ะผู้เพิ่นกินนั่น
ก็เลยผุ
เอา ขาน้อยขายาวว่าเป็นหยังครับพี่น้องโอ้ขาสั้นขายาวว่าเป็นหยัง ยาวอยู่ดินี่ขาอวบๆอยู่นี่
ค่ะค่ะ ค่ะ
นี่ครับ
ผุนอีกตัว
เอาซ้ำเอาได้ละป๊าดพี่น้องมึงในเปียงนั่นน่ะพุ่นเลี้ยงกันสาบลาบเลยครับพี่น้อง
เคยมาตั้งแต่
เอาเก็บครับ
ก่อนโควิด ก่อน
แมนครับก่อนโควิดป้านี่เคยมาอยู่3 เทื่อ
ติดใจน้ำเห็ดเขาไข่
เอาง่ายๆตั้งแต่ปีก่อนพุ่นล่ะคือปีก่อน
ก็เลย
บ่แม่นปีกายนี่ โอ้ยอีพอเอาเก็บครับ เอาดอกใดก้อนก็เอาเลือกเอาเลย ขาอวบๆงามๆครับ
ขาบ่ค่อยยาว บ่คือเบาโยงสาวลั่นใด ขายาวยาว
โอ้เบาจงเพิ่นได้ขายาวแห้งพี่น้อง
ปีกายนี่ยาวแห้ง
ยาวบักชนิดว่าผมว่ามันยาวกว่าไม้บรรทัดหนึงอ่ะยาวกว่า30 เส้นน่ะ เห็นคลิปเพิ่นเอาสวยงามครับผม
ได้หมู่หนึงแล้วพี่น้องู
ด ย เอาวาง
มันมาเรื่อยๆเด้อ
นี่ครับหมู่แรกเลยเด้นี่ครับนี่พี่น้องย่างเขาป่ามาได้ประมาณ5 นาทีนี่แหละ
บ่ทันเห็นเห็ดเขาไข่อยู่ปกติเห็ดเขาไข่สิหลายเลย
อ่ะ แมน
ไข่เขียว เห็ดผึ้งแป้ง
เห็ดผึ่งตองพะนะครับ
อันนี้ต้องแสบคือกันเด้นี่
เอา เล่มห้อยเพิ่นครับพี่น้อง
นี่เห็นอยู่ดอกหนึ่ง
นี่ห้อยเพิ่นเอานี่
ก็หัวหล่อน
แม่น นี่นะเฮากินจังซี่ล่ะ แซ่บคือเก่า อู้ ตกผงปวกเด้นี่
อ๋อ
ขอบคุณครับที่จงไว้ให้ <laughs> เป็นอย่างบุญอย่างคุณ
เห็ดปวกดอกเดียว ปวกจิก โอ้ยนั่นคูด เห็ดผึ่งเขา อุ้ย พาด เป็นตาแสบ แดงๆนี่แมงแข้งเหี่ยวใส่เด้อค่ะพี่น้อง เห็ดปวกดอกเดียว ดูเอาเลย โอ้ย ทำเห็ดปวกไก่หน่อยเลย ข้ากล่องยังบ่ว่าง นี่ เห็ดปวก
เห็ดเผิงอีหยังคือเป็นหูกลางสั่นเห็ดเผิงโดนัท
เอาค่ะโอ้เห็ดเผิงค่ะ เห็ดเผิงขาหลาย
เห็ดเผิงขาลายครับ
งามๆค่ะพี่น้อง
ขมเด้อครับนี่
ก้อย เหนียว
อ๋อ
เขานิยมก้อยเขาสั่งกับแกงใส่หน่อไม้
แกงเพิ่น
ก้อยกับแกงใส่หน่อไม้ทาง
แม่นครับ
ร้อยเอ็ดทางศรีสะเกษ
คันแกงเห็ดพวกนี้นี่ส่วนมากเพิ่นสิบ่แกงแต่โตเพิ่นเด้อพี่น้อง
แม่น
มักสิเอาไปแบบไปแกมไปผสมกับสิ่งอื่นน่ะนะ
เพราะว่าเห็ดนี่มันมีรสชาติขม
แม่นครับประมาณนั้น เห็ดเผิงขาลายครับพี่น้อง อีกดอก อย่ามาระวังเด้อนี่ นี่
ใส่ถุงมือดิ โอ้ยน่ะนะโซ
นี่ครับ ดอกใหญ่ครับ
นนี่เป็นเห็ดผึ่ง
อีพอ
โซนนี่เป็นเห็ดผึ่งขาลาย
แม่นพี่อีกดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ เห็นบ่ นี่เห็นแต่ดอก
เมื่อกี้สาวเจอเก็บไปแล้วดอกหนึ่งอุ้ยนี่ดิ
พูนเด้อแม่นแม่นนั่นน่ะแม่น
โอ้ได้ก้อย
ขาลายจะมีรสชาติขมนะครับแต่ขมไม่มาก
อันนี้เห็ดผึ่งเขาแท้ๆเผาเข่ามา
ผมว่าเห็ดเผิงขาลาย ผมว่าเห็ดเผิงขาลาย
บายคัก เข่าอีหลี
โอ้ยของหวานพี่น้อง นานๆที่พอปลานี่ นานๆที่เลยพี่น้อง <laughs> พวกแล้วพวกมือไวๆพวกมือไวๆ
เรื่องเห็ดผึ่งเขา
น่ะ
นี่นี่นี่พูนพูนพูน
หลายบ่
พูน
โอ้ยก็จะเป็นตาหลายแท้เฮ้ย
เห็ดเขาเห็ดเขาตัวนี้นี่เมื่อยบ่
ใส่ อันเมื่อยบ่เอาเคี่ยวออกถมไว้ ไปพี่น้องหลายหลายดอกอยู่พะนะ เห็ดผึ้งข้าวครับของหวานครับ
พี่มาพี่พี่
ใส่ละ ใส่
นี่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 
เอาเก็บ
โอ้ได้หลายๆเด้อ
หรือมาเก็บเห็ดก็ขอเพิ่นหลายๆล่ะเนาะ ผู้ใดสิขอหน่อยบ่มีผู้ใดขอหน่อยจักคนครับ
พูน
เข้าป่าหาเห็ดนี่
โอ้ยเหยียบตรีนข่อย โอ้ยจ้ะ โอ้ย อาดนี่ดอกคูเลย
อ๋อ มันแดดมันแดด
แดดแห้ง ปาดที่พวกเขา
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง
แซ่บแห้งแบบนี้หวาน
เอาดอกนี้ก่อน อุ้ย น่ะ
นะจ๊ะ
จังซี่แล้วแม่
ได้บ่
ได้บ่
เดี๋ยวเอา บ่ายเบิ่งก่อนได้
บ่ได้ดอกดอกนี้บ่เอา
ตัวนี้บ่ได้
อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ดอกนี้จะสีแค่นี้ดอกตูม เป็นหมูเลย
เอา
เพิ่งข้าว
นี่สีนั้นไหม ผมครับอีกดอกนึงพี่น้องข้างในผมครับ บอกแห้งได้เลยพี่น้องมื้อนี้คนบ่หลายครับ
เขาออกไปเบิด
แม่น บ่ค่อยมีคนเลยมื้อนี้ นี่บ่ หามั้งหามั้ง เจออีกแล้วครับ
โอ้ยของแซ่บ
เจออีกแล้วครับ
เห็ดผึ่งเขา
พออีกดอกนึงครับ
หลายนะ
โอ้ยงามอยู่โอ้ขาลายขาลายลักษณะนี่ขาลาย พึ่งขาลาย
โอ้ย
เอา ของขมเฮาก็สะสมไว้หลายอยู่พี่น้องเอาไว้ถ้าไปแกงใส่หน่อไม้แกงใส่ผักขี้เหล็กน้ำกัน
บักอึแท้ๆตัวนี้
คิดว่าครับ
โอ้
เพิ่งเขาแล้ว
เขาว่าแต่เฮ็ดบักอึ
สลัด เพิ่งเขาครับ
เขาขจรตัวนี้
โอ้ขจรขจร สักเสียม สักเสียมลงมึงโปรตีนเจ้าของนี่ล่ะ
ไก่อยู่
ทั้งสันสิว่าติเนาะ
มึงซักเสียมสืบตีนเจ้าของ
โอ้ยบ่ว่าเดี๋ยวก็ยังว่าให้มึงโปรตีนเจ้าของเนี่ยยังว่าเนาะ
ว่าบ่ทันขาดครับ ซักไปพุ่นถือโก้งใหม่มันดอนมาใส่ตีน
นั่นน่ะ
มื้อนี้ดอก
สั่นคนเฮาบ่เตือนกันเด้ใส่เรา ใส่ อู้ดอกน้อยๆนะป้าดจังได๋จังเหลียวเห็น
ขาลายขาลายเลือดเอามีคือกันนะ
เฮ้ย
นี่
ขาลายเลือดบ่ขมเด้
แม่นอยู่บ้านขนาดสิไง นี่
นี่
ขานี่
ซิม
บ่ซีมดอกหูอยู่เส
<laughs> ขจรครับผม
ไม่อะไรนี่ แดดฝนมาแล้วเด้อนี่
เผิ่งขาไล่ครับ
มันสิตกบ่นี่ออกจากป่าทันบ่
ท่านอยู่ ทุกมื้อนี้ก็หาเห็ดเริ่มยากแล้วครับพี่น้องป่าแถวบ้านก็เริ่มหมดแล้วล่ะ พวกผมก็ต้องแบบจำเป็นต้องเดินทางไกลจักหน่อย
อืม
แต่ว่าไกลในที่นี้ก็คือ ไกลแบบที่เฮาไปกลับได้
บ่ได้ไปพัก
แม่นครับไปเช้ากลับมาฮอดบ้านประมาณบ่เกิน5 โมงแลง6 โมงจังซี่พอได้กลับมาฟ้าวมาปล่อยคลิปครับ ถ้าไกลเกินนั้นก็ไปบ่ได้ครับ <laughs> ก็สิพยายามหาหม่องเห็ดหลายๆครับมา ทำคลิปมาลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ให้ได้ม่วนให้ได้สวนเสเฮฮาไปนำกันพอได้คลายเครียดน่ะนะ นี่ก็ไปนั่งเฮ็ดคึมมึมคึมมึมอยู่ อ่ะ ใกล้แล้วล่ะครับใกล้อ้วยแล้วล่ะ
โอ้ยยังข้าหญ้าอยู่
โดนัทอีกดอกพี่น้องขายังเป็นตายังบ่ล่ะขานี่
โอ้ยขาบ่ยังกะซัง
ขาไล่ครับ อีก3 ดอกครับผม เห็ดเผิ่งเขาครับ
เห็ดเผิ่ง
เผิ่งขจร
บ่เห็ดเผิ่งคือบ้านลูกเขา
อุ้ย เผิ่งหวานเผิ่งหวานครับ
เผิ่งหวานนี่
นี่อันที่ว่า FC บางท่านเพิ่นงงกันอยู่นี่
ที่ไปฝุ่นก่อน
ที่ว่าดอกคือเห็ดเผิ่งขมนั่นนะครับ
นี่ โอ้
ที่ไหนได้เป็นเห็ดเผิ่งหวานครับ หวานเลย บ่ขมซ้ำ นี่ครับ
ปกติออกเป็นเวิงใหญ่ดินี่
เวิ้งใหญ่
นี่
ผึ้งหวานนะครับเนี่ย
ซี่มึงคือขม
ฮะ
ซี่มึงคือขม
หวาน
นะ เป็นยังไง ปวดท้องนะ นี่พี่น้องจะให้เบิ่งต้นนี่ต้น หลัก30นี่ที่เป็นน้ำๆจังสิ
อุ้ย
นี่ลักษณะต้นเขา ราก30เป็นหนาม ในป่านี่หลายหลาย นี่
จะเป่าสั่งเด้อพี่น้อง
ขอยาดีในต้นเจ้าแน่เด้อ ต้นราก30นี่เกี่ยวกับระบบภายในของผู้หญิง
ผมลงซับ
นี่ เอาวิดลองกลเวิงเป็นเวิง
นี่เห็นแล้วหักง่ายนึง
ต้องขุดอ้อมต้นนี่เงาเขานี่ เป็นหนามนี่ เงาต้นคือ เครือมันแต่ว่าเป็นน้ำไป บางคนก็ มีไปปลูกน้ำบาน
ยาสมุนไพรที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดน้ำนั่นน้ำนี่นั่นแหละครับ
ราก 30
นี่แหละราก30
อ่ะไหนๆก็จะให้เบิ่งบัดนี้ที่ขุดมาแล้วเนี่ยนี่ ของแท้ค่ะพี่น้องนี่ นี่ เห็นบ่ ได้มาละ กินให้นมตึงเขาว่า
มา
<laughs> เออ ได้ยินเขาเจ้าว่าแล้วก็เกี่ยวกับระบบภายใน
โอ้ย สิบ่เจ็บพุ่นติเฮ้ย
ยัง เสือ
โผล่แล้วหนึ่งหากมีถุงมือบ่
มี อ่ะ บาวิดหาสมุนไพรเช้าเจอสิเก็บเห็ด ขายเห็ดขมลิ้นหมานั่นแหละ ปรากฏเห็นหัวโผล่ละ
เห็นยัง
ใจเย็นต้องเอาใจเย็นๆ
ต้องใจเย็นๆครับ เอายาสมุนไพรนี่
ก็เจอลงเอาแล้วขุดหมุนเบิด
นี่แหละ ที่มาของราก30
มีหลายหาง
มีหลายหากพี่น้อง
เบิ่งอย่างไงเลย30หลากกี่ดีลาก 30
30ราก แม่น
เป็นเงาเลย เอาก็เอาแบบเชิงอนุรักษ์เนี่ยเด้อค่ะพี่น้องคันผู้ใดไปพอไปเห็น
แม่น
ขุดแล้วก็ถมแน่
ขุดถมครับแต่นี่ต้นข้างๆนี่แก่ อันนี้ก็แก่นี่แก่มึงยังไงนี่เพิ่นมีดอก แต่ว่าต้นนี้เราจะไม่เอา เพราะว่ามันอยู่ติดกัน เราจะเอาแค่ต้นเดียว เพื่อต้นนี้สิขยายพันธุ์ต่อไป
โอ้ย ประวิตรเฮ็ดให้สวยงามเลย
แม่นผมบ่ฮู้จักวิธีเอาปานใด
แม่นหมอยานั่นนะเขาว่า
แม่น ถ้าเพิ่นเป็นหมอยาเพิ่นสิฮู้จักวิธีเอาง่ายกว่านี้นะ
โอ้ยถึงเก่าถึง
คิดว่าเพิ่นสิเซาะใต้แล้วงัดขึ้นแล้วโยกขึ้นแล้วสั่นๆๆออกเป็นพวงเลย
น่ะ
คาดว่า พี่เห็นบ่
งามค่ะ
นี่ฮะ
งามแห้งต้นนี้สมบูรณ์แบบเลย
บ่สมบูรณ์เลยเพิ่นแก่แล้วเด้ แก่จัดแล้ว
ต้นนี้ก็มา พันมาอีก โอ้ยจนเศร้าแหบแหบ
นี่หากเก่าเพิ่นหัวเก่า อย่าสั่งเด้อพี่น้อง อันนี้เฮ็ดให้มึงซื่อๆครับ
อยู่ใกล้แห้ง ก็บ่ใกล้ปานใดดอกหักแต่โอ้
หุ่น โอ้ นี่แหละครับผมเห็นเพิ่นอันเอาไปขายน้ำตลาดนัดนั่นนะ เพิ่นสิ
ต้นนั้นรุด
อันนี้มันหลุดเอ้าหลุดว่าเป็นหยังดอก
งามเนาะ
หัวเก่ามันมั้ง
ใหม่ใหม่
มา ไม่ห่างติ
บ่แม่น ต้นไม้ไม่ห่างบ่เป็นจังซี่คนละอย่าง เบิ่งโอ้ย ถ่ายแบบเล่นยาวให้เบิ่งเลย กว้างๆเลย โอ้บ่วีเราใจเย็นกว่าซะเจยซะเจย
โอ้ยต้องเอายาต้องใจเย็น อีหลี เอายาต้องใจเย็นใจร้อนบ่ได้เด้เอายานี่
เนาะ
แม่น
นั่นแม่นหากบ่ใหญ่ๆนั่นแม่จับเบิ่ง
ฮะ
นั่นแม่
ไอ้นี่นะ
บ่ต้นอัน
อันนี้นะอันนี้บ่แม่นอันนี้หักมาต้นไม้
ติ
คิดว่าหรือว่าจะเป็นต้นของเขาก็บ่รู้
เริ่มทำการละ หมอวิทย์ พูนคนเขาไปหาเห็ดทางพูน ก็สิงามแล้วก็สิเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง หางยังหลายอยู่
โอ้หลายแห้ง
เกิน30
หลายอีหลี นี่หักต้นนี่
โอ้ผุนเขาไปหาเห็ดทางผุนตัวเพิ่น
แม่น
หมู่เฮาเราอยู่ปากโคกนี่เอง เศร้า เสียงเสาแห้งก็ใหญ่หมุนอีก ย้ายออกจากป่าคู่สอดมาป่าใหม่
อุ้ย
มีแต่ป่าเห็ดผึ่ง แล้วก็มาเห็นต้นหญ้า ยังหัวอยู่ทางใต้ก็มี เอาไว้น้ำนี่แหละเพื่อเกิดนะเพื่อเกิดใหม่ โอ้ย โอ้ย ปาด ขึ้นมาบ่เบิดเลยนะพี่น้อง
บ่เบิดก็บ่เป็นหยังดอก
สวยรวยเลยโอ้ย
เอาเงาเดียวพ่อ
พอเลย หลายแห้งโอ้ยเกิน30
ต้นนี้ก็มีหากพันกันอีกบักหลายเลยเนี่ยได้แต่บ่เอาครับจะถมไว้ให้เพิ่นขยายพันธุ์ต่อไป ต้นลูกเพิ่นก็หลายอยู่พุ่นอ้อมๆหลายหลายอยู่ครับ
โอ้ย
นี่แหละครับราก30ครับพี่น้องของแท้
โอ้ยนี่เด้เพิ่นโผล่มา นี่
นี่
ยังเหลืออยู่
แหละสมุนไพรที่ดีสำหรับผู้หญิง กับผู้หญิงเพิ่นก็สิฮู้จักอยู่ตัวสมุนไพรก็ได้
แม่น
กินราก30หัวหมูนี่บ่ต้องไปลก
มา
ถมแม่นให้เพิ่นเกิด
เอาถม
นี่เอาจำเอาใดนี่อุ้ยสวยรวยเลยอีพ่อเอ้ย
พันหัวขิงกระส่ายเนาะ
สุดยอด
เอาไปเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น แล้วก็ถมไว้
อ๋อโดยเป็นคุณหนู ถอนทับแล้วครับ
เอาละค่ะพี่น้อง้
โอ ยเพิ่นได้ยาเพิ่น <laughs> ไปหาดลาดเลย <laughs> ไปเมื่อเพิ่นเอาว่า <laughs> เพิ่นได้ยาของดี <laughs> เอาไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่รถครับผม
แบ่งเอาเด้อพี่น้องมาแบ่งเอาอยู่ข้างเหือนเลย ไม่ได้ส่งให้ นี่ค่ะพี่น้อง ได้ทั้งยาได้ทั้งเห็ด ไปละค่ะสำหรับคลิปหาเห็ดมื้อนี้เนาะก็ถือว่าหมานอยู่ได้ทั้งยาได้ทั้งเห็ดลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะขอบคุณทุกๆการเดินทาง ที่มาดูดหมุนปลาน้ำกัน มาซอยแบกน้ำกันขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องสรุปแล้วมื้อนี้ก็ถือว่าหมานคือเก่าครับ หมานทั้งเห็ดแล้วก็หมานทั้งสมุนไพรด้วยขอบคุณทุกๆท่านครับผมลาไปก่อนครับรักษาสุขภาพกันสุขุสุขคนครับผมสวัสดีครับ